ได้พากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้วต่อนนี้ไปตั้งใจสดับคำแนะนำในการปฏริบัติเพื่อกรรมฐานสำหรับคำแนะนำวันนี้จะขอตัดตอนต้นไปก็เป็นการซ้ำกันบ่อยๆก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นการเดินทางสายเข้าสู่พระนิพพานโดยโตรง ในการปฏิบัติตนเพื่อเข้าสู่นิพพานนี้อาจจะต้องพูดกันหลายวันหน่อยเพื่อว่าเพื่อความเข้าใจของนักปฏิบัติวันนี้จะยกเรื่องสมาธิทิ้งไปและก็จะไม่ปรารกจริตใดทั้งหมดเพราะการเดินทางสายเข้าสู่พนิพพานต้องเป็นคนมีอารมณ์จิตเข้มแข็ง จะไม่ยอมก้มศีรษะให้แก่กรรมที่เป็นอกุศลทุกอย่างถ้ามิฉะะนั้นแล้วท่านทั้งหลายก็จะไปเยื่อของนรกเรื่องที่จะพูดกันถึงนิพผ่านก็ไม่ต้องพูดกันเราจงรู้ตัวของเราตอนนี้ตามพระบ,บาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ถึงความเป็นพระอริยเจ้าขันปโะสนดาสกีทาคานาคา,า,า,าอราหันต์รัสเป็นเขียดไว้ขอยบรรดาท่านทั้งหลายจำไว้แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติเพราะเป็นจุดหมายปลายทางและเป็นทางที่ตรงอย่างยิ่ยงจะได้ไม่เอน็นไม่เอียงไม่มีความสงสัย การนี้อวดตัวว่ารู้มากตามตำราไม่มีความหมายความสำคัญมีอย่างเดียวคือทำจิตให้พ้นจากกิเลสเป็นสมุเทเฉธปะหานนี่เป็นความต้องการขององค์สมเด็จตัวสมาสัมพุธเจาและก็เป็นความต้องการของผมด้วยเพราได้โปรดจำกันไว้ดี ว่าผมต้องการคนที่มีความปรารถนาในการตัดกิเลสและก็พยายามตัดกิเลสไม่ใช่เพาะกิเลสในเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงกฎแห่งการที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าที่เคยปรารฏอยู่เสมอ ว่าบรรดาพิสุสงในพระพุทธศาสนาที่บวชเข้ามาแล้วต้องมีศีลขาสามประการคือหนึ่งอธิสินและศีลขาปฏิบัติศินอย่างยิ่งคำว่าอย่างยิ่งก็หมายความเคร่งครัดยอมตัวตายดีกว่าสินขาดมีสินจับใจเป็นอารมณ์ สิ่งใดที่ขัดต่อศีลเราไม่ทำและสิ่งใดที่ขัดต่อทำความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเราไม่ทำสองอาทิจิตสิกขาพยายามเร่งรัดอารมณ์สมาธิให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์สูงสุดจริงๆคือฌานสีสามอาทิตปัญญาสิกขา มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงมีปัญญาสามารถจะรู้กำหนดการตัดของกิเลสให้เป็นสมุทเฉทตระหารเบื้องสูงี่สิกขาสามประการนี้ที่ว่าเราจะต้องปฏิบัติกันเพราะคำว่าคิกขุแปลว่าผู้เห็นภัยในสงสารสมณะแปลว่าสงบปเป็นผู้มีบาปอัรลอยแล้ว นี่ดูน้ำใจของเราว่าน้ำใจของเราเนะี่ยมันเลวหรือว่ามันดีอัตนาจโจทยัตาหนังพระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงเตือนตนไว้เสมอไม่ใช่ไปนั่งเตือนคนอื่นหรือไปนั่งค่อนค่อนคอดค่อนแคะเป็นนามของคนอื่น ถ้าเราไปนั่งค่อยๆค,ค,ค่อยแค้เป็นนามบุคคลอื่นนั่นแสดงว่าเราเลวเกินกว่าที่จะเพืจะเป็นมนุษย์ได้เป็นมิสัยของสัตว์ในไะบโยภูมนี่เป็นเรื่องสำคัญเตือนตนไปเสมอนี่สำหรับอธิศสียนสิขาพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นมิสัยของพระโสดากักพระสกิทาคามี จำให้ดีนะอาทิตติศิขาเป็นมิสัยให้ได้พระอนาคา,ามีอาทิปัญญาสิขาเป็นมิสัยให้ได้พระอรหัตตผลนี่เป็นอันว่าถ้าเราพิจรารณาตามพระพุทธดิกาข้อนี้จะเห็นว่าการปฏิบัติตน ตรงต่อความเป็นพระอริยเจ้าเป็นของไม่ยากไม่ยากก็อ,อร่อยเพราะว่าเรารู้อยู่ว่าสำหรับพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีไม่มีอะไรมากคือเป็นผู้ปฏิบัติสิงอย่างเครื่องคัดนั่นเองนี่เราก็หันไปดูองค์ของพระโสดาบัน หรือว่าไปดูสัญญอดของระโสดาบันเอาสัญญ์ก่อนสัญญ์ที่เราจะละเข้าถึงระโสดาบันนั่นก็คือหนึ่งสก,กายธิทิที่จจรณาว่าตาภาพร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราสําหรับสก,กายธิทิข้อนี้เราตักกันแตเพียงเบาๆเท่านั้น คำว่าตัดเพียงเบาๆก็หมายความมีความรู้สึก่เสมอว่าเราจะต้องตายเราไม่ประมาทในชีวิตคิดไม่เสมอว่าความตายอาจจะมีกห้เราได้ทุกขณะไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้มาเรนนี้คิดถึงความตายไว้เป็นปกติว่าเราอาจจะต้องตายเดี๋ยวนี้ เมื่อเราคิดว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้เราก็ต้องรวบรวมกำลังใจสร้างความดีเพื่อว่าเมื่อเราตายแล้วจะได้ไม่ไปตกในอบายภูมินี่สำหรับกายะทิฏฐิข้อตนพระสวดาบันหรือว่าจะว่าตัดมันยังไม่ถึง แล้ว่าขัดสีเฉวีวันสกายาธิษฐให้มันผ่องใสขึ้นเท่านั้นเพราะว่าอารมณ์เดิมของเรามันเต็มไปด้วยความโง่เราเห็นจะบ่ายเขาตายรู้แต่เ่าไม่เสยไม่เคยคิดเลยว่าตัวจะตายหาความรู้สึกว่าตัวจะตายไม่ได้มีความประมาทสร้างความชั่วเป็นปกติ นี่อารมณ์เดิมของเรามันเลวแบบนี้นี่มาพอมีมีจิตหวังตั้งใจจะปฏิบัติตนให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าก็าต้องนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ถ้าไม่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ความประมาทมันก็มีอยู่นี่เมื่อความประมาทมีอยู่ตายแล้วก็ต้องไปตกาวบายอย่างผมแน่ เมื่อเรานึกถึงความตายแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราตายตอนนี้เราจะไปไหนถ้าเราคิดว่าเราจะเกิดเป็นคนใหม่ไม่ค็เร็วเต็มทีถ้าเป็นพ่อค้าก็ถือว่าขาดทุนตั้งนี้เพราะอะไรเราลงทุนหนึ่งร้อยบาทค้าขายไปได้เก้าปีสิบปีก็มีทุนอยู่แค่ร้อยบาทถ้าอย่างนั้นเราไม่ทำเลยดีกว่า เป็นอนว่าเราก็ตั้งใจไว้ว่าอย่างเร็วที่สุดเราจะเป็นผู้เข้าถึงกระแสของพระนิพพานคือเป็นพระโสดาบันเป็นระดับน้อยที่สุดเร็วที่สุดอย่าลืมนะเราต้องถือว่าการทำจิตให้เข้าถึงพระโสดาบัน,นเป็นความเร็วที่สุดที่ได้ดีน้อยที่สุดที่เราต้องการจะถึงถึง แต่แต่ว่าการกระถึงพระโสดาบันนี้ถือว่าเข้ากระแสพระนิพพานเป็นระยะการที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ถึงพระนิพพานโดยไม่ถอยหลังคือไม่กลับถอยหลังมาอีกพระมีพระนิพพานเบื้องตนแลวขอโทษพระโสดาบันเบื้องตนด้วยแก่สตาขัดตรงเราจะเกิดระหว่างเทวด,ดากับมนุษย์หรือระหว่างเทวด,ดากับลม มาเกิดไปเกิดอย่างในเจ็ดชาติเพราะเป็นมนุษย์ชาติเจ็ดเราก็เป็นอราหันต์ถ้าเป็นโกลังโกละมีความเคร่งเครียดคือว่ารวบรัดอารมณ์จิตตั้งอารมณ์จิตไม่มั่นคงกว่าสตะะตัตตกขตุอันนี้เราก็มีจังหวะในกายเกิดเป็นมนุษย์เทวดาสลับกันถึงสามชาติเราก็เป็นอราหารันต์ ถ้ามีอารมณ์เคร่งครัดเรือ่ามีอารมณ์จิตมั่นคงอย่างยิ่งในองค์ของพระโสดาบันเราตายจากคนไปเป็นเทวดาหรือผลมคนจากนั้นมาเพื่อมนุษย์หนึ่งชาติเราก็เป็นพระอาหารหันต์นี่เป็นอันว่าอาการของพระโสดาบันมีสามอย่างมีสามระดับ ตอนนี้คนที่เป็นปะโสดาบันจริงๆเรา,เอ,าอะไรเป็นเส้นกำหนดอันดับแรกเราก็ต้องรู้องค์ของปะโสดาบันตอนนี้พู้ทีสังญยกราไม่จบอันดับแรกเรานึกถึงสัญญยกก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ที่เราจะต้องตัดอารมณ์อารมณ์ที่มันเกาะขันห้าหรือเกาะกายตอนนี้เราไม่เกาะละปล่อยน้อยๆที่เวลา,ากายมีมันจะต้องตายแน่ เราควบคุมมันไม่ได้แน่นอนแม้แต่องค์สมเด็จพระจินวรเป็นพระพุทธเจ้าก็ยังไม่สามารถจะควบคุมร่างกายไม่ให้ตายได้มันตายแน่เราไม่ยอมเกาะมันเกินไปแต่มันยังเกาะอ,อยู่ในพระโสดาบันเกาะกายเหมือนกันแต่ไม่หลงจนถึงว่าไม่คิดว่ามันจะตายคิดว่าจะตายไปเสมอ ในสัญญาติสองท่านบักว่าวิจิจฉาเราใช้ปัญญาพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระส,สัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศีลว่าเราเพอจะเชื่อได้ไหมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าศีเลยนสุขติยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้มีความสุขศีลเลนะโคกสมถาศีลเป็นปัจจัยทรัพย์สิสนเยือกเย็นศีลเลนะนิพุติยันติศีลเป็นปจันนนปนปจจัยเข้าถึงบุญพานใช้ปัญญาพิจารณาสิลห้าประการว่าเราต้องการให้บุคคลทั้งหลายมีศีลเพื่อเราแต่เราล่ะ เป็นผู้มีสินเพื่อผู้คนอื่นไหมก็คำว่าเราต้องการให้คนมีศิลเพื่อนคนอื่นมีสินเพื่อเราหมายความเราไม่ต้องการให้ใครมาฆ่าเรามาทำร้ายเรามาลักทรัพย์สินของเราแย่งคนรักของเรามาโหกหกมดเท็จพูดเสียดสีพูดคำยาพูดเพื่อเจือเลวไหลไม่ไร้ประโยชน์และเป็นคนไร้สติสมัยถิ่ยะอันที่เราไม่ต้องการ ในเมื่อเราไม่ต้องการเราก็ใช้ปัญญาสิอย่าทำเป็นแหมอย่าจะพูดอย่าทำเป็นควายอย่าทำเป็นควายคิดว่าเราไม่ต้องการอย่างนี้และคนอื่นเขาต้องการอย่างนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งวาจามีความสำคัญที่สุดถ้าพูดคำหยาบโกหกหมดเท็จเสียดสี ทำลายกำลังใจของบุคคลอื่นพูดเพื่อเจอเริเหลวไหลเป็นบบการเสียดแทงใจของบุคคลอื่นทำลายความดีของบุคคลอื่นที่มีอารมณ์จิตยังไม่มั่นคงละการอย่างนี้เกิดขึ้นใครเร็วเราผู้ปูดนั่นแหละเลวที่สุดเพราะอะไรจึงเรวเขาไม่ควบคุมวาจาให้ดี นี่ทางกายละ่ะถ้าหากว่าวะาจามไม่ดีเป็นคนเร็วถ้ากายไม่ดีข่าสัตว์ต่ชีวิตรักโมลของเขายื้อแย่งความรักถ้าเราเร็วอย่างนี้คนอื่นเขาไม่ต้องการเราไปตามเขาพราจาดว่าเราเร็วเกินกว่าที่เราจะคิดเขาจะคิดว่าเป็นคนที่มันเร็วเกินไปนี่สำหรับการไว้สติสัมปชัญญะเป็นของดีไหม การดื่มสุราแล้มีไรเป็นปัจจัยให้ไรสติสัมปชัญญะมันก็ไม่ดีคนไม่มีสติสัมปชัญญะนี่สัตว์เลี้ยงมีค่ามากกว่าเพราะยังไงยังไงมันก็เป็นสัตว์รวงความว่าคนที่มีกายชั่วมีวาจาชั่วมีสติชั่วอย่างนี้มีค่าไม่เท่าสัตว์เลี้ยง เพออราะอรเพราะสัตว์เลี้ยงมันเป็นสัตว์มันอยู่ในอบายูมูมันไม่ประจัดว่ามีอารมณ์รู้พิเศษมันยังต้องโทษอยู่แต่เราเป็นคนรู้ดีรู้ชั่วรู้ตัวว่าถ้าใครทําความดีเราชอบ <c oughs> ใครพูดดีเราชอบแต่ว่าเรากับทําชั่วเพื่อเขาเราพูดชั่วเพื่อเขา อย่างนี้เรามีค่าไม่เท่าสัตว์เลี้ยงหรือจะกล่าวไปทีก็มีค่าตัวไม่เท่ากับสัตว์ทั่วไปในโลกเลวกว่าสัตว์เพราะอะไรเพราะสัตว์ตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ใหม่หรือมิเช่นนั้นก็เกิดเป็นคนมิเช่นนั้นก็เกิดเป็นเทวดาแต่คนที่มีกายชั่ววาจาชั่วมีอัต,ติชั่วตายแล้วลงอนาก ถ้าชั่วมากลงเึงเาเวจีมาหานรกนี่เราก็ลองเทียบกันว่าคนประเภทนั้นกับสัตว์เดรัจฉานเนี่ยใครจะดีกว่ากันนี่เป็นอนุวัคนประเภทนั้นมีความดีไม่เท่าสัตว์เดรัจฉานใครต้องการบ้างพวกเรามีความต้องการไหมอาการอย่างนี้ใครต้องการบ้าง ถ้าต้องการก็อยู่ที่นี่ไม่ได้เพราะที่นี่ไม่ต้องการคนที่เกิดเป็นคนแล้วแต่ว่าทำตนเพื่อความเป็นสัตว์แะเร็วกว่าสัตว์เป็นอันว่าเราต้องมานามตัวแบบนี้อัตนาโจทยัตานางังพราะพุทธเจา้าทรงเตือนลักนักนี้ผู้ยู่เสมอว่าจงเตือนตนรู้ตนอยู่เสมอ ระเบียบมีวินัยมีสำนักนี้ท่านเลวแล้วก็ไม่ควรจะไปอยู่ที่ไหนเลยถ้าฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วก็จงอย่าไปอยู่ที่ไหนเลยถ้าที่ดีไม่มีใครเขาครบเขาฟังธรรมะกันวันละสี่เวลาแต่ว่าถ้ายังเลวอยู่แสดงว่าสัตว์ที่ชานดีกว่าเราเยอะ นี่เราต้องเป็นนามตัวแบบนั้นเราอย่าไปนั่งมองคนอื่นเขามองตัวเรานี่เตือนกันทุกเย็นใครมีความรู้สึกตัวบ้างไหมว่าเราเลวถ้านเลวแล้วไม่เห็นว่าเลวก็แสดงว่าเรารวมอยู่กับพระเทวทัตใจแน่นอน นี่เราต้องบรรนามตัวเราแบบนี้คนดีเนี่ยเขาไม่ไม่ยกย่องตัวเองคนดีเขาบรรนามตัวเองเพระพุทธเจ้บาบอกอัตนาโจทย์ยตานางังจงพยายามบรรนามตนไว้เสมอโจทกล่าวโทษมองหาความผิดของตัวไว้เป็นปกติอย่าไปหาความดีในเมื่อมันหาความผิดไม่ได้แล้วมันก็ดีเอง ถ้าไม่มีชั่วเรมันดีนี่เป็นอันวา่าศีลพตปรามาดองค์พระโสดาบันคือหมายความสัญญที่เราจะถึงตัดนึกถึงไม,ไม่ไม่อะไรในชีวิตเกินไปรู้ว่าเราจะต้องตายสองไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสามรักษาสินบริสุทธ นี่เราจะเห็นว่าพระโสดาบันมีเท่านี้ตอนนี้เราก็หันไปทีถึงองค์เมื่กี้ไปสัง่งโยน์บุคคลผู้เป็นพระโสดาบันมีอารมณ์อย่างนี้หนึ่งเคารพในพระพุทธเจา้าสองเคารพในพระธรรมสามเคารพในพระสงฆ์แล้วก็สี่มีศีลห้าบริสุทธ สำหรับเควรวัตสำหรับพระมีศินสองรยี่สิบเจดบริสุทธิ์สำหรับเนรมีสินสิบริสุทธิ์ถึงพระสกิทาคามมีกวเหมือนกันมีเท่านี้ตอนนี้สมมติว่าจะถามว่าคนที่เขาไม่เคยเจริญพระกรรมฐานแต่ชอบสวดมนต์เป็นปกติมีศินห้าบริสุทธิ์ จะถามว่าคนประเภทนี้เป็นพระโสดาบันได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้คนที่คนนั่งสวดมนต์เป็นปกติเขาสวดด้วยความเคารพพระพุทธเจา้าเคารพพระธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์บทสวดมนต์ทุกบทมีค่าเท่ากันคือสันเริญความดีของพระพุทธเจา้าสันเริงความดีของพระธรรมสันเริงความดีของพระอริยสงฆ์ แล้วเขามีสินบริสุทธิ์แต่ตอนนี้ต้องระวังนิดหนึง่งถ้าเรามีจิตเบาเพียงเท่านี้อาจจะยังไม่เรียกพระโสดาบันอาจจะเรียกว่ากัลยาณชนนี่แต่บุคคลผู้นั้นเขามีกำลังใจเพิ่มไปอีกนิดหนึง่งว่าที่เรายอมเคารพในพระพุทธเจ้ายอมเคารพในพระธรรมยอมเคารพในพระสงฆ์ มีสินห้าบริสุทธิ์อย่างนี้เรามีความประสองค์อย่างเดียวคือพระนิพพานถ้าอารมณ์ใจเขาอย่างถึงพระนิพพานอย่างนี้เป็นพระโสดาบันแน่นี่อารมณ์ของประโสดาบันมีเท่านี้พระสกิทธาธรรมีก็ไมนกันนั้นั้วก็จะลืมอีกนิดหนึ่งแต่บอกเป็นประโสดาบันทำไมยังรักเขาอยู่ละ่ะ ยังอยากแต่งงานยังอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงนี่ก็ต้องยับลงไปลึกว่าดูองค์องว่าโสดาบันติว่ามีอะไรบ้างโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวอาธิศีนสิกขาคือมีศีลยิ่งเท่านั้นเองเพราะโสดาคาสิกิทาคามีความสําคัญอยู่ที่ศีล เขาอยากรวยเขาก็ไม่โกงใครเขารักเขาก็อยู่ในขอบเขตของศีเลเขารวยเขาไม่ข่าใครเขาหลงรักสงสวยลงงามเขาก็ไม่ลืมความตายนี่จำไว้ว่านี่เป็นองค์ของประโสดาบันในการปฏิบัติเท่าถึงความเป็นประสดาบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์เบื้องตน้น องค์สมเด็จพระตศพสงกล่าวว่าเต็มไปด้วยอธิศีแลแะสิขาสำหรับการพูดในวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้เพราะว่าหมดเวลาตอ่อจากนี้ไปขอท่านอั่าหลร้ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนานและพิจารณาตามอัตยาศัยเรื่องกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกมดเวลา